สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการดูดวงออนไลน์ ช่อง Siam Inter Hora กับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์เรื่อง อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ที่โคจรย้ายราศีสู่ราศีมกร ในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำหรับบุคคลลัคนาราศีเมษค่ะ เริ่มจากภาพรวมดวงชะตาของบุคคลลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เป็นดังต่อไปนี้ ในระบบโหราศาสตร์ไทยให้ความสำคัญกับดาวพฤหัสบดีมาก เพราะถือกันว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ และเนื่องในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีได้โคจรพักหรือโคจรถอยหลัง ยกเข้าสู่ราศีมกร ในวันที่ 28 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 และสถิตอยู่ในราศีมกรจนถึงวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 แล้วจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งในวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ในช่วงเวลานี้บุคคลราศีเมษจะได้รับผลกระทบจากดาวพฤหัสบดีอย่างไร มาติดตามกันค่ะ ในช่วงเวลานี้การที่ดาวพฤหัสบดีโคจรพักหรือถอยหลังสู่ราศีมกร ถือเป็นการโคจรแบบวิกลคติหรือผิดปกตินั่นเอง และในตำแหน่งนี้ดาวพฤหัสบดียังได้มาตรฐานนิจ แม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ส่งอิทธิพลในด้านความสำเร็จ ความสุข ความก้าวหน้า การขยับขยาย และความโชคดี รวมถึงการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แต่การที่ดาวพฤหัสบดีพักองศา และอยู่ในตำแหน่งนิจนี้ ถือเป็นตำแหน่งที่ตกต่ำหรืออ่อนกำลังของดาวพฤหัสบดีทำให้กำลังการให้คุณของดาวพฤหัสบดีจะอ่อนลง หรือลดน้อยถอยลงในช่วงนี้ สำหรับบุคคลลัคนาราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหรือเรือนแห่งความสุข ความสำเร็จ หรือครรลองชีวิตของบุคคลลัคนาราศีเมษ และดาวพฤหัสบดียังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะ หรือเรือนแห่งความเสียหาย ความล้มเหลว ผิดหวัง หรือความไม่คาดฝัน ปัจจุบันทันด่วน หรือการอยู่เบื้องหลัง ได้โคจรเข้าสู่ราศีมกร ไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ หรือเรือนแห่งการงาน ชีวิตการทำงาน ตำแหน่งหน้าที่หรือหน้าที่เป็นต้น ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นนิจก็จะส่งอิทธิพลให้คุณเกิดความชะงักงันหรือความล่าช้าในเรื่องของการทำงาน หรือทำงานไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย คุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาความล่าช้าในการทำงาน เนื่องจากดาวพฤหัสบดี โคจรพักหรือโคจรถอยหลัง โดยคุณอาจจะไม่สามารถทำงานได้สำเร็จทันตามเวลาที่กำหนด หรือเรื่องการทำงานจะเป็นไปอย่างช้าๆ และส่งผลให้กำหนดการหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องคลาดเคลื่อน มีการเลื่อนเวลาออกไปก็เป็นไปได้ หรือคุณอาจจะได้รับผลลัพธ์ของงานไม่เป็นไปตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้แต่แรก รวมไปถึงผลงานที่คุณทำมาตลอดอย่างเหนื่อยยาก ซึ่งคุณควรจะต้องได้รับการยกย่องเพราะทำไว้ดีมาก แต่กลับได้รับผลลัพธ์ที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็เป็นไปได้ ในอีกกรณีหนึ่ง ดาวพฤหัสบดีที่โคจรถอยหลัง และเป็นนิจอาจจะส่งผลให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย หรือหมดไฟทำงานในช่วงนี้ คุณอาจจะมีเหตุทำให้หน้าที่การงานเปลี่ยนแปลง เช่นคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานหรือย้ายงาน หรือในช่วงนี้ชีวิตการทำงานของคุณอาจจะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ควบคุมได้ยาก การปฏิบัติงานของคุณไม่ดำเนินไปตามแผน หรือมีผลทำให้คุณเกิดความเครียด ความกดดันด้านธุรกิจการงาน ทำให้คุณต้องปรับตัวให้ทันกับสิ่งแวดล้อม และสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานที่เปลี่ยนไป ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่ทำให้คุณมีความจำเป็นต้องใช้วิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal และคุณอาจจะต้องมีการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมในการทำงานของคุณใหม่ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่างไรก็ตาม เนื่องจากดาวพฤหัสบดีในราศีมกร เป็นตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์ของบุคคลลัคนาราศีเมษ ซึ่งจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มียศตำแหน่งเกิดความก้าวหน้า ขยับขยายด้านธุรกิจการงาน และคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน และเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ทำให้คุณจะได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่การงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีภาระหน้าที่มากขึ้น แต่ก็จะส่งผลดีให้คุณในแง่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมทั้งโอกาสใหม่สำหรับการเติบโตด้านการงานจะมาถึงคุณในช่วงนี้ ดังนั้นขอแนะนำให้คุณอย่าเครียด หรือวิตกกังวลเรื่องงานหนัก งานยาก หรือภาระรับผิดชอบสูง ขอแนะนำให้คุณมุ่งมั่นฝ่าฟันกับอุปสรรคเรื่องการงาน ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณมาสู้กับปัญหาเรื่องงาน และจัดการกับสภาพแวดล้อมในการทำงานของคุณใหม่ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วการงานของคุณจะเจริญเติบโตไปได้อย่างมั่นคงด้วยดี ตามกฎของดาวพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์ และนี่จะเป็นช่วงเวลาของการตระหนักรู้ในตัวเองของคุณให้มากขึ้น เพื่อทบทวน ประเมินตนเอง เพื่อแก้ไขและเตรียมตัวตั้งรับต่อการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆด้านการงานที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้คุณรอบคอบระมัดระวัง เนื่องจากปัญหาที่ไม่คาดคิดและแรงกดดันในการทำงานที่อาจจะมีมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ขอแนะนำให้คุณรอเวลาหรือใช้การแก้ปัญหาการงาน ให้ลุล่วงผ่านไปได้อย่างรอบคอบอดทนระมัดระวัง เพราะความพยายามของคุณจะได้รับรางวัลในไม่ช้าก็เร็ว และในที่สุดคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจการงานของคุณได้ ซึ่งนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะคิดวางแผนก้าวไปข้างหน้า ด้วยการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ นอกจากนี้คุณอาจจะมีความคิดที่จะลงทุนในธุรกิจส่วนตัวก็เป็นไปได้ และคุณจะใช้เวลาและพลังงานเพื่อการทำงานหรืออาชีพใหม่ที่ดีในอนาคตของคุณ คุณจะมีโอกาสเจริญเติบโตทางธุรกิจการงานได้ในที่สุด รวมทั้งคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน และเจ้านายหรือได้รับโอกาสใหม่สำหรับการเริ่มต้นใหม่ทางอาชีพการงานของคุณในช่วงนี้ นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลให้คุณทำให้คุณอยากจะมีชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าในทิศทางใหม่ที่ดี คุณจะสามารถปรับปรุงการจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณ กระบวนการทำความคิดของคุณจะชัดเจนขึ้น ทำให้คุณมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น และคุณจะสามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองดีขึ้น ความวุ่นวายทางอารมณ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอดีตอาจจะถูกขจัดหายไปจากชีวิตคุณได้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ และนี่เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์สรุดา Dr. Fortune กรุณาติดต่อมาที่เบอร์โทรหรือ Line ID 0624745251 หรือที่ Facebook Fanpage SarudaFortune ค่ะ และหากท่านชอบรายการพยากรณ์ของช่อง Siam Inter Hora นี้ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรายการเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมในครั้งต่อไปนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามการดูดวงออนไลน์ และความรู้สาระดีๆด้านโหราศาสตร์จากกลุ่มนักพยากรณ์คุณภาพ ได้ที่ Facebook Page Siam Inter Hora ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี Good luck แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ